สวัสดีครับเรามาดูข้อที่ ยี่สิบ ต่อนะครับเขาว่าถังลูกบาศก์ที่มีความยาว ด้านละ หนึ่ง เมตรบรรจุน้ำเกลือที่มีความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์สาม คูณสิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไว้เต็มถังนะครับ เขาถามว่ากอไก่แรงเนื่องจากความดันสัมบูรณ์ที่กระทำต่อ ที่ก้นถังนะครับเป็นเท่าใด ตามภาพเหตุการณ์นะครับเดี๋ยว ลองวัดถังดูก่อนนะครับประมาณนี้นะ ถัง รูปลูกบาศก์นะครับก็จะมีความยาวด้านละหนึ่งเมตรตามที่โจทย์เขาบอกมานะครับแล้วก็เขาถามหานะครับ แรงดันที่กระทำต่อ แรงดันเนื่องจากความดันสัมบูรณ์ ที่กระทำต่อก้นถัง F ตัวนี้นะครับเป็นเท่าใดนะครับ ตามสมการนะครับถ้าสมมุตินะครับว่าเราต้องการหา แรงดันณตำแหน่งใดนะครับเราใช้ความดันณตำแหน่งนั้นนะครับ ก็จะได้ว่าถ้าเราต้องการหาแรงดัน ที่กระทำต่อก้นถังนะครับเป็นแรงดันเนื่องจากความดันสัมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใช้ความดันสัมบูรณ์คูณกับพื้นที่ A นะครับ A ตัวนี้ก็คือเป็น A ก็คือก้นพื้นที่ของก้นถังนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ก็จะไปหาเจ้า P ความดันสัมบูรณ์นี้มานะครับ เนื่องจากเราติด P นะครับติดอะไรก็แกะตรงนั้นนะครับ เราก็จะได้ P ตัวนี้นะครับเท่ากับเอาความดันเกจ บวกกับ ความดัน บรรยากาศนะครับ พี โอ ไอ้ พี ศูนย์ นะครับประมาณนี้นะ หนังสือบางเล่มเขาจะเขียนเป็น พี เอ นะครับ เสร็จแล้ว พี จี ก็คือ rho จี เอส นะครับ ความดันเกจ บวกกับความดันบรรยากาศ แทนค่าเข้าไปนะครับโรตัวนี้เป็นโรของน้ำเกลือนะนะครับจะอยู่ที่ ตามที่โจทย์ให้มา หนึ่งจุดศูนย์สาม คูณสิบยกกำลังสามกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับค่า G เก้าจุดแปด ความสูง H นะครับ ตามที่โจทย์ให้มาเขาบอกว่ามัน ด้านละ หนึ่งเมตรนะครับเพราะก็จะสูงหนึ่งเมตร นั่นเองครับ ก็คูณหนึ่งเข้าไป แล้วก็บวกกับ พี ศูนย์ นะครับ ตามทฤษฎีนะครับด้านบนตัวนี้ก็จะมีความดันบรรยากาศกดอยู่นะครับตรงนี้นะ <coughs> เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ตามทฤษฎีก็ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบยกกำลังห้าปาสคาลนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็คิดเลขออกมาครับ ก็จับด้านหน้า คิดเลขก็ทำให้ เลขยกกำลังเท่ากันแล้วก็จับสัมประสิทธิ์ด้านหน้าบวกกันนะครับ สุดท้ายนะครับจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งหนึ่งสี่ คูณ สิบ ยกกำลังห้า ปาสคาลนะครับ เห็นเนาะเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาแทนนะครับ แล้วก็คูณกับพื้นที่ก็จะได้เป็นคำตอบออกมานั่นเอง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่ คูณ สิบ ยกกำลังห้านะครับ พื้นที่ A นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครูขยับนิดนึง พื้นที่ตรงก้นถังนะครับ เนื่องจากมันยาวด้านละหนึ่งเนาะก็ กว้างคูณยาวนะครับ ก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งประมาณนี้ครับ คำตอบออกมาก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่ คูณ สิบ ยกกำลังห้า นิวตันนั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่สองต่อนะครับ <coughs> ไม่ใช่ข้อที่สองสิ ข้อขอไข่นะครับ เขาถามหาแรงเฉลี่ยเนื่องจากความดัน สมบูรณ์นะครับ ขยับขึ้นนิดนึง ที่กระทำต่อด้านข้างนะครับ หนึ่งด้านเท่านั้นนะครับ เราต้องการหาแรงเฉลี่ยนะ ครูเขียนเป็น เอ วี แล้วกันนะครับ ก็ต้องเอาความดันเฉลี่ย คูณกับพื้นที่ A ด้านข้างนะครับ <coughs> นี่คือด้านข้างนะครับ เพราะในส่วนของความดันเฉลี่ยนะครับอ่ะเนื่องจาก ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับ แล้วก็ไป หามานะครับ นี่ทราบกันดีนะครับว่าความดันตรงบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ กับ ด้านล่างก็จะไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากด้านล่างมันมีเนื่อง <coughs> มันมี ความดันเกจ รวมอยู่ด้วยนะครับ ตรงด้านล่างตัวนี้นะก็จะมีในส่วนของความดันบรรยากาศบวกกับความดันเกจนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เนื่องจากมันมีการเพิ่มระดับของความดัน ครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องนำความดันมาเฉลี่ยกันนะครับ ในการเฉลี่ยนี้นะครับ เนื่องจากถ้าความดันนี้นะครับมัน มันเพิ่มอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ในการเฉลี่ยเราก็จับ ความดันด้านบนบวกกับความดันด้านล่างแล้วก็หารสองได้เลยนะครับ ก็จะเป็นความดัน เฉลี่ยตรงนี้นะครับ เป็น P เฉลี่ย ตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้ P เฉลี่ยนะครับ เราก็จะสามารถหาไอ้เจ้าแรงดัน เฉลี่ยที่กระทำต่อด้านข้างออกมาได้นะครับ ก็เอา ความดันณตำแหน่งด้านตรงนี้นะครับ ความดันเฉลี่ยตรงนี้คูณกับ พื้นที่ A ด้านข้างนั่นเองนะครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะ ทีนี้เรามาหา พี เอ พี วี กันแล้วกันนะครับ ก็เอา P บนนะครับ P บนบวกกับ P ตรงก้นแล้วกันนะครับ ก้น อืมจริงๆบนมันต้องกับล่างเนาะ อ่า อ่ะไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ น่าจะน่าจะพอเข้าใจอยู่บนก็คือตรงผิวตรงนี้นะครับ ล่างก็คือตรงตรงก้นตรงนี้นะครับ แล้วก็หารด้วยสองนะครับปึ๊บแบบนี้ P บนนะครับก็คือ พี ศูนย์ เนาะนะครับบวกกับ P ก้นก็คือ เอ่อที่เราหาออกมานะครับ จริง มันก็คือ พี โอ บวกกับ พี ศูนย์ บวกกับ พี จี เนาะ ก้อนนี้เราหามาแล้วนะครับจากข้อที่แล้วนะครับตัวนี้นะ สามารถนำมาแทนได้เลยนะครับ แล้วก็หารด้วยสองนะครับ เขียนต่อตรงนี้แล้วกัน จับบวกกันนะครับจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบยกกำลังห้าปาสคาลบวกกับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่คูณสิบยกกำลังห้าปาสคาล แล้วก็ หารด้วยสองนะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเราคิดเลขออกมานะก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกสี่คูณสิบยกกำลังห้า ปาสคาลนะครับนี่ก็คือความดันเฉลี่ยที่ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาความดันเฉลี่ยตรงนี้นะครับย้อนกลับไปแทน หนึ่งจุดศูนย์ หกสี่คูณสิบยกกำลังห้าปาสคาลนะครับ คูณกับพื้นที่ A ด้านข้างนะครับเนื่องจากมันเป็นรูปลูกบาศก์ก็ หนึ่งคูณหนึ่งนะครับกว้างคูณยาว และแรงดันเฉลี่ยนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หกสี่คูณสิบ ยกกำลังห้า นิวตันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันข้อที่ยี่สิบเอ็ดต่อครับสวัสดีครับ